มาแปลงตัวอุณหภูมิแอร์นะครับ อุณหภูมิแอร์ อันนี้ลูกค้าเขาก็แปลงมาแล้วนะ อันนี้มันมาซ่อนไว้ในเก๊ะถามว่าได้ไหมได้นะครับ แต่เราต้องการให้อุณหภูมิ มันเย็นน้อย เราไม่อยากปิดคอมแอร์อย่างเงี้ย เราไม่สามารถที่จะมาปรับจูนได้ หรือลูกค้าจะเออเปิดเก๊ะแล้วมามุด อันนี้มันก็ไม่ได้สะดวกสบายอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ ควรที่มันจะเป็นนะครับ เดี๋ยวผมจะ เออใช้ตัวสไลด์เดิมเนี่ยนะครับ สไลด์เดิมเนี่ย จะคอน control ไอ้ตัวเดิม จากตัวนี้อยู่นะครับ ตัวเดิมของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นเออ เป็นห้าเส้นนะครับ สายไฟห้าเส้น อันเนี้ย จะมีอีกแบบนึงจะเป็นสายไฟสามเส้นนะครับ อันนี้คือสองเส้นวิ่งเข้าแล้วก็วิ่งออก อันเนี้ยมันต่อง่ายวงจรเนี้ย เอ่อถ้าเป็นสามเส้นมันก็เพิ่มมาแค่สายกาวอีกหนึ่งเส้นนะครับ อันนี้ห้าสายนะครับห้าสาย เอ่อตัวปรับอุณหภูมิห้าสาย แต่ใช้ control ตัวนี้อยู่นะครับ กับตัวสไลด์เดิมที่ติดกับรถ ผมได้วัดค่าความต้านทานของมันแล้ว นะครับ เวลาผมบิดนะครับ ดูนะครับ มันยังใช้ได้อยู่นะ ความต้านทานมันได้อยู่นะ เปลี่ยนแปลงตามที่เราบิดอยู่ โอเค เดี๋ยวเรามา ต่อดูกันว่ามันจะใช้ได้ไหม แต่ผมก็ต่อให้ลูกค้าไปหลายคันแล้วนะ นะครับ ลูกค้าจะได้ไปปรับจูนจากห้องโดยสารเวลาขับขี่ อยากให้แบบว่าไม่ต้องเย็นหรืออยากให้คอมแอร์ตัดอย่างเงี้ยจะได้ประหยัดน้ำมันนะครับ มันมีผลหมดนะครับ รอบเครื่องยนต์หรือเอ่อคอมแอร์ทำหรือเราปิดคอมแอร์รถจะวิ่งดีขึ้นอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ เดี๋ยวทำให้มันสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวมาต่อกัน หลังจากที่ผมเดินสายไฟก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ เซ็นเซอร์อุณหภูมิตัวนี้ก็คือตัวของเขานะครับ ใช้ตัว control นี่ เอ่อ เป็นคำสั่ง volume ที่อยู่ด้านในที่ติดกับรถนะครับ volume โอเค volume ใช้ได้ อันนี้เราไม่เอาละเราก็ดึงออกได้เลยนะครับ ดึงออกได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อเรียบร้อยนะครับ ใช้เอ่อ control กับสไลด์เดิมที่ติดกับรถนะครับ อันนี้คือตัวปรับอุณหภูมิ ห้า สายนะครับ เราสามารถที่จะมาปรับอุณหภูมิตรงนี้ได้เลย คอมแอร์ตัดต่อดีเหมือนเดิมนะครับ คอมแอร์ทำแล้ว นะครับ ถ้าเราอยากให้เย็นจัดๆหรือไม่ให้คอมแอร์ตัด เราก็บิดไม้สุดเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าอยากได้เย็นน้อยๆ คอมแอร์ตัดเร็วๆนะครับ เราก็ค่อยๆบิดมาตรงนี้นะครับ เอ่อ volume เนี้ยมันอาจจะไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนกับของเดิมที่จากโรงงานนะครับ อันนี้ แต่ใช้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อคอมพิวเตอร์ทำมันก็อาจจะอยู่แถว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 ย่านนี้นะ แถวแถวย่านนี้นะครับ ลูกค้าก็ไปลองใช้งานดู นะครับ ใช้งานดีนะครับ อันนี้คอมแอร์ยังไม่ทำนะครับ อันนี้คอมแอร์ทำละ ถ้าเราบิดมาสุดเนี่ย คอมแอร์จะไม่ตัดเลยนะ จะเย็นมากเลยนะครับ เราอยากให้เย็นน้อยๆนะครับ อยากให้คอมแอร์ตัดเร็วๆ แล้วก็บิดมาประมาณนี้ อันนี้เอาคอมแอร์ตัดละนะครับ คอมแอร์ตัดละ อันนี้ความเย็นมันได้ระดับหนึ่งละนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ โทโมห้าสายนะครับ โทโมห้าสายนะ ไม่ใช่สามสายนะครับ มันจะมีสามสายนะครับ มีสามสาย เออมันเอามันจะมีสองสายดิสองสายกับไอ้โทโมที่ต่อกันทั่วไปนะครับ ที่เป็นเป็นทองทองเหลืองทั้งตัวนะครับ จะมีสองสาย จะมีสามสายนะครับสามสาย อันนี้คือห้าสายนะครับห้าสายจะต่อควบคู่กับสไลด์เดิมนะครับ กับ control ตัวนี้นะครับ ผมว่าแบบนี้ work สุดแล้วก็ดีนะครับเออลูกค้าจะได้มา control จะได้มากดเล่นได้นะครับ เนี่ยคอมแอร์ตัดละ เดี๋ยวก็ตัดเดี๋ยวก็ตัดนะครับไม่ถ้าอยากให้คอมแอร์ทำเลยก็เปิดไว้ใช้สุดเลยนะครับ ใช้งานได้นะครับ ใช้งานดีเลยนะครับ โทโมห้าสายที่เหลือเราก็ซ่อนไว้อย่างเงี้ย ไม่มีอะไรละซ่อนไว้อย่างงี้เลยนะครับ หรือว่าจะยึดให้มันเรียบร้อยก็ว่ากันไปนะครับ ก็ก่อนใส่เราก็วัดค่าความต้านทานของไอตัวโทโมสไลด์เดิมของเขาว่ามันใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ถ้ามันใช้ได้ก็คือว่าโอเคเลย เอาตัวห้าสายเนี้ยมาใส่แทนที่เอ่อกล่องหลักเดิมนะครับ กล่องหลักเดิมที่เขาไม่มีแล้ว ปกติมันจะมีกล่องกล่องกล่องของเขาอยู่นะสีดำๆนะครับไอ ซี เค ซี เค สอง นะครับ ถ้าเป็นของ E-Car ก็ได้ครับ หลักการเดียวกันเลยครับ เหมือนกันเด้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผม ก็ประมาณนี้มาเล่าเรื่องราวกันให้ฟังนะครับ ถ้าอยากใช้เอ่อผมนี่ทำรถให้ลูกค้านี่อยากให้ใช้เอ่อแบบว่าเหมือนกับรถป้ายแดงนะครับ อยากให้มาปรับอุณหภูมิได้คอมแอร์ตัดดีจะได้ประหยัดน้ำมันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้ผมไม่ให้ตัดเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ให้ตัด ผมก็บิดมาสุดนะครับ อันนี้ผมให้ตัดนะ มันเย็นละ ก็จะอยู่ยันๆเนี่ย คอมแอร์จะตัดดีเลย เย็นน้อยตัดเร็ว เย็นน้อยตัดเร็วอะไรประมาณนี้นะครับ อยากให้เย็นจัดๆก็มาสุดนะครับ หรือว่ามาช่วงๆนี้กำลังดีนะครับ ตอนนี้มันยังมีความเย็นอยู่นะครับ โอเค เท่าที่ลองก็ถือว่าเยี่ยมมากนะครับ อยู่ที่เราปรับเลยนะครับ อยากให้เย็นมากเย็นน้อย อันนี้ไม่ใช่ละ มาใช้ control ตรงนี้นะครับ ห้าสายก็ได้ประมาณนี้นะครับ สำคัญคือตัว volume เดิมหรือตัวสไลด์เดิมของเขาต้องใช้ได้นะครับ อย่างนั้นใส่ไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม คลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะครับ เนี่ยเครื่องยนต์สมบูรณ์มันต้องสมบูรณ์ตั้งแต่ เอ่อเครื่องยนต์ รอบเครื่องนะครับตัวตัดอุณหภูมิต่างๆนะครับ ว่ามันตัดแม่นยำไหมนะครับ เวลาใช้งานนะครับลูกค้าอยากให้โอ้โหมันเย็นมากเลยผมไม่สามารถที่จะปรับอยู่ได้ต้องมาดับ ดับก็ไม่ได้อีกอึดอัดนะครับอึดอัดอีกนะครับเราก็สามารถที่จะมาปรับ ให้มันเย็นน้อยนะครับให้มันเย็นน้อยแล้วก็คอมแอร์ก็ตัดเร็ว นะครับนี่แหละ เราทำให้ลูกค้าใช้งานแล้วสะดวกสบาย นะครับกับเหมือนรถรุ่นใหม่ๆนะครับมันควรที่มันจะเป็นนะครับผม ถ้าเราเข้าใจหลักการของรถ เวลาลูกค้าเอาไปใช้งาน มันก็สะดวกสบายนะครับ อันนี้คอมแอร์ยังไม่ทำนะครับคอมแอร์ค่อนข้างที่จะตัดดีมากนะครับแม่นยำด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ขอไว้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คอมแอร์ทำนะครับรอบถือว่าคันนี้ถือว่าปกตินะยังดีดขึ้นให้อยู่นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม โทโมห้าสายนะครับอันนี้ห้าสายควบคู่กับเอ่อตัวสไลด์เดิมที่ติดกับรถนะครับผม เอ่อตัวสไลด์เดิมของที่ติดกับรถต้องใช้ได้ด้วยนะครับถ้าใช้ไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์ ก็ง่ายสุดวงจรง่ายสุดก็เอาโทโมสามสายหรือสองสายนะครับวงจรนั้นก็ง่ายนะครับอันนี้วงจรก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกพวกตัวสไลด์ถ้าตัวสไลด์ใช้ไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับ สไลด์เดิมที่อยู่กับรถนะครับ ก็ประมาณนี้มาเล่าเรื่องราวให้ฟังเย็นมากนะครับของอันนี้แอร์ ผมแอร์ของลูกค้าเย็นแต่เสียทีตัวปรับอุณหภูมิมันไม่ค่อยแม่นยำนะครับ ผมก็เลยแก้ไขให้มัน เข้าที่เข้าทางให้มันเรียบร้อยให้มันมาตรฐาน นะครับคอมแอร์ตัดดีมากเลยครับเสียงตอกแตกตอกแตกดีมากเลย แอร์ก็ถือว่าเย็นนะ ถือว่าเย็นตัวเวลามันตัดนะครับตัดออกปุ๊บคอมคอมแอร์ทำปุ๊บแล้วมันก็ห่างไปแป๊บนึงแล้วก็คอมแอร์ก็ทำนะครับอันนี้คอมแอร์ตัดละ คอมแอร์ตัดละ ถือว่ามันยังเย็นนะความเย็นมันไม่ไม่ทิ้งห่างออกจากไปออกจากกันนะ ความเย็นที่เราอยากให้มันเย็นได้ระดับเนี้ย นะครับอยากให้เย็นจัดๆอย่างที่ผมบอกนะครับบิดมาให้สุดเลยนะครับ อันนี้คอมแอร์ทำเนี่ยความเย็นมันจะไม่ห่างกันมากอยู่ที่เราปรับตรงนี้นะครับถ้าอยากให้เย็นจะจัดบิดมาให้สุดเลยครับ ไม่ต้องให้คอมแอร์ทำนะครับมันจะได้ประหยัด เอ่อเขาเรียกว่านะประหยัดน้ำมันด้วย ลดภาระของคอมแอร์ด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องทำงานหนักนะครับมันก็มีหลายๆอย่างอุปกรณ์ ของในรถถ้าเราเข้าใจระบบของเครื่องยนต์โอเค ประมาณนี้ขอบคุณครับ ใน ซี เค ทู อ๋อในตระกูล Mitsubishi E Car เป็นแบบนี้หมดนะครับผม ตั้งแต่เครื่อง E Car เก้าสอง เก้าสาม เก้า อะไรเหมือนกันหมดครับระบบแอร์ คอมแอร์ทำละ